สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าก็มาพบกับกิจกรรมอ่านไปเล่าไปอ่านหนังสือดีๆ เพิ่มพลังสมองให้ตัวเองในยามเช้านะคะ อากาศข้างนอกค่อนข้างเย็น เดี๋ยวเรามาอ่านหนังสือกัน วันนี้ยังเป็นหนังสือเล่มเดิม108มงคลพระบรมราโชวาทค่ะ วันนี้จะต่อเนื่องกับเรื่องเมื่อวาน เมื่อวานเป็นวินัยของตัวเอง วันนี้จะเป็นการวินัยมีความสามัคคีและรู้จักหน้าที่เป็นคุณสมบัติที่ดีของทุกคนค่ะ การมีวินัยมีความสามัคคีและรู้จักหน้าที่ ถือกันว่าเป็นคุณสมบัติสำคัญประจำตัวของคนทุกคนนะคะ แต่ในการสร้างเสริมคุณสมบัติ 3 ข้อนี้ จะต้องไม่ลืมว่าวินัยสามัคคีและหน้าที่นั้นเป็นได้ทั้งในทางบวกและทางลบ ซึ่งย่อมให้คุณหรือให้โทษได้มากๆเท่ากันทั้งสองทาง เพราะฉะนั้นเมื่อจะอบรมจำเป็นต้องพิจารณาให้ถ่องแท้ แน่ชัดก่อนว่าเป็นวินัย สามัคคี และหน้าที่ที่ดี คือปราศจากโทษ เป็นประโยชน์เป็นธรรม อันนี้คือพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นอย่างไรคะ การมีวินัย มีความสามัคคี และรู้จักหน้าที่ เป็นคุณสมบัติที่ดีของทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจให้หญิงแต้วด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอ่านหนังสือกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ